นะโมตัสสะพะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะพะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะพะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะพะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสจาภพระคะวาโตอรหะโตสัมมาสัมพุทธะนาโมตาาัสจะภพะคะวาโตอรหัโตสัมมาสัมพุทธะพุดทองสารนังขัดฉามิุททังสารนังขัดฉามิธรรมังสารนางขัดฉามิ สังขังสระนังขจามิสังขังสระนังขจามิทุติยัมปีพุทธองสระนังขจามิทุติยัมปีพุททังสระนังขจามิ ธุติยมปีธรรมังสระนองขจฉามิท <OR> ุติยมปีธรรมังสระนองขจฉามิทุติยมปีสังขังสระนองขจฉามิทุติยมปีสังขังสระนองขจฉามิ ตติยมปีพุทธังสระนองขจามิตติยมปีพุทธังสระนองขจามิตติยมปีธรรมังสระนองขจามิตติยมปีธรรมังสระนองขจามิตติยมปี ส่องคองสะระนองขดชามิสติยามติสังขังสะระนังขจามิติสะรณะกะมนังนิติตองอามะพันเตปนติปตา เวรมะนีสิกขาปะทองสมาธิยามิปานาติปาตาเวรมะนีสิกขาปะทางสมาธิยามิอัทิโนาทโานา เวรามณีสิกขาปทองสมาธิยามิอินาทานาเวรามะีสิกขาปะทังสมาธิยามิกามิสุมิชาจารา เวรมนีสิกขาปะทังสมาธิยามิกาเมสุมิชฌาราเวรมนีสิกขาปะทังสมาธิยามิมุสาวาทา เวรามณีสิกขาปะทองสมาธิยามิมุสาวาทางเวรามณีสิกขาปะทังสมาธิยามิสุราเมรยะมัชฌปมามัฏฐานา ระมะนีสิกขาปะทองสมาธิยาเิสุราเมระยะมัชฌะปมาทฐานาเวระมะีสิกขาปะทางสมาธยามมิยาณนะิอิมมนิปันจะสิกขาปะทานิสมาธิยาเิสีเลนะสุขติยันติส,สีเลนะภูกสัมปทาน 국민ដែអន្រូកាតៗ្ថីថ់ទឹនៅធ្មួព�어서ថាចជា